เจริญสุข ท่านสาธุชนผู้ใฝ่ในธรรม และในการสั่งสมบุญทุกท่าน ในวันนี้ เป็น เดือนมีนาคม ซึ่งใกล้จะสิ้นแล้ว ต่อไปก็เป็นเดือนเมษาซึ่งเป็นเดือนที่ มีเกิดมี วันปีใหม่ของไทย คือวันสงกรานต์ ดังนั้นในวันนี้ก็จะได้นำธรรมะในเรื่องมนุษย์ เกิดมาทำไม อยู่เพื่ออะไรและจะไปที่ไหน มนุษย์เกิดมาก็เพราะมีกรรม บุพเพกตะบุญญาตา เรียกว่ามีบุญมีกรรมที่ได้ทำไปแล้วจึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เพื่อซึ่งมันอยู่ในวัฏฏะ วัฏฏะคือวนสามรอบมีกิเลสกรรมและวิบากสามอย่างนี้เป็นรากเหง้า ที่จะที่จะทำให้สัตว์โลกได้เกิดมา แล้วก็สร้างกรรมของตัวเองดังนั้น กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม จึงได้เกิด เกิดมาเป็นมนุษย์นี่ประเสริฐแล้ว เพราะว่าคนที่ได้ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ดีกว่าเกิดเป็นเทวดา ดีกว่าเกิดเป็นพรหม แล้วก็ได้ได้โอกาสมาก ส่วนในอบายภูมินั้นเป็นภูมิต่ำไม่ต้องกล่าวถึง แต่กล่าวถึงที่ภูมิเจริญในในโลกมนุษย์เนี่ย เกิดมา เราจะได้ เรามีกรรมที่ทำให้เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ แสนประเสริฐยิ่งทุกวันนี้เกิดมาเป็นมนุษย์ ภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนายังมั่นคงอยู่นี้ แล้วก็เกิดมาในปฏิรูปประเทศ คือประเทศ ที่มีพระสุปฏิปันโนหรือมีพระอริยะเจ้าอยู่มากมาย ดังเช่นประเทศไทยของเรา เพราะนั้น มนุษย์เกิดมาเพราะมีกรรม กรรมที่จะให้ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ต้องมีศีลห้ากรรมบถสิบ เขาเรียกมนุษยธรรม มีมนุษยธรรมถ้ามีเทวธรรมก็เพิ่มหิริและโอตตัปปะเข้าไปอีกพร้อมกับศีลห้าก็ได้เกิดเกิดเป็นเทวดา ทีนี้การเกิดการเกิดเป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนาประเสริฐที่สุดแต่ มนุษย์ของเรานี่ก็ยังมัวเมากันอยู่ บางคนนะลืมที่จะทำอะไรผลที่สุดก็ตายเปล่า อันนั้นเขาเรียกว่าขาดทุน ทีเนี้ยเกิดขึ้นมาเพราะกรรมจึงมีคำว่ากัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ทำกรรมดีก็ได้มาเกิดในสถานที่ดี ทำกรรมชั่วก็ไปในเกิดในอบายภูมิ แล้วมาในใน การที่เกิดเป็นมนุษย์ได้ทำกรรมดีได้สร้างบุญบารมีก็ไปเกิดในสวรรค์เกิดในพรหม แต่ว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยมันได้โอกาสมากมากกว่าเทวดา เทวดาเกิดไป ไปอยู่ในภพภูมิของเทวดา ก็ได้แต่เสวยผลอย่างเดียว เกิดไปเป็นพรหมนะก็เสวยความสุขที่ได้จากฌาน อยู่ในความสุขเท่านั้นไม่ได้สร้างปัญญาไม่ได้สร้างอะไร หมดภาวะหมดบุญ แล้วก็ลงไปตามกรรมกรรมใดมาก่อนก็จะไปตามนั้น บางทีเกิดเป็นเทวดาก็ไปตกนรกได้ เกิดเป็นพรหม ถ้าหากกรรมที่มันเข้าไปจู่โจมในตอนนั้นแล้วอุปฆาตกรรม ก็สามารถจะให้ลงไปภาวะต่ำได้พระพุทธเจ้าจึงตรัสเสมอว่า มันไม่แน่นอนคติมันไม่แน่นอน การเป็นมนุษย์การเป็นเทวดาการเป็นพรหมการเกิดมาเป็นมนุษย์เป็นกษัตริย์ เป็นพราหมณ์ เป็นพ่อค้าวานิช ผลที่สุดก็กลายเป็นยาจกก็มี มันไม่แน่นอนอันนี้เพราะนั้นมันมีกรรมอีกอย่างหนึ่งกรรมังสัตเตวิภัชติ กรรมแลย่อมจำแนกสัตว์ให้เป็นไปต่างๆเมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีเกิดในตระกูลต่ำเกิดตระกูลเกิดในตระกูลมิจฉาทิฏฐิ ก็สามารถที่จะผลักดันตัวเองด้วยกรรมที่ เป็น กรรมบุญกรรมที่ทำมาแต่ปางก่อนผลักดันให้ไปสู่ในปฏิรูปประเทศที่ดีได้ ดังนั้นจะเห็นครูบาอาจารย์ที่เกิดมาเพื่อสร้างบุญสร้างบารมีเพื่อความสำเร็จเพื่อเข้าถึงอริยมรรคอริยผล เราจะเห็นได้ว่าเกิดในตระกูล ไม่สูงนัก เกิดในตระกูลปานกลางเกิดในตระกูลค่อนข้างต่ำ ก็เพื่อท่านจะได้เห็นทุกข์แล้วก็เริ่มสร้างบารมีของท่านบุญเก่าต่างๆก็จังหลั่งไหลมา นี่แหละเรียกว่า มนุษย์เกิดมา เพราะอะไรก็เพราะกรรม เพราะกรรมที่เราทำไว้ ทีนี้เกิดมาแล้ว เกิดมา เกิดมาแล้วทำอะไร ก็มาเสวยผล เสวยผลและสร้างกรรมต่อ ส่วนในเทวดานั้นเสวยผลอย่างเดียวพรหมก็เสวยผลอย่างเดียว แต่ในมนุษย์โลกของเราเนี่ยเสวยผลแล้วยังสร้างกรรมต่อไปอีกแล้วว่าสั่งสมกรรมดี สั่งสมกรรมชั่วก็แล้วแต่ แล้วแต่ที่จะตกไปอยู่ในปฏิรูปประเทศใดๆอย่างนี้เป็นต้น ทีนี้สร้างกรรม อาอาเสวยผลของกรรม เนี่ยได้บุพเพกตบุญญาตามาดี ก็เกิดมาก็จะทำอะไรก็บุญเก่าก็สนับสนุน แต่เราจะไปอ้างแต่บุญเก่าแล้วงอมืองอเท้าไม่ได้ต้องสร้างกรรมต่อ สร้างกรรมดีในปัจจุบันนี้แหละ เราไป สร้างกรรมดีในปัจจุบันนี้ก็มีจะต้องมีดีห้าอย่างหนึ่ง คิดดี มองคนในแง่ดี ไม่มองคนในแง่ร้าย สองพูดดี พูดในสิ่งที่ดี มี วาจาไพเราะสนอโสด อันนี้เขาเรียกพูดดีแล้วก็ทำดีแล้วก็คบคนดี เนี่ยการคบคนดีนี่แหละเป็นเหตุให้เราที่จะ สร้างความดีสืบต่อไปได้แล้วก็ไปสู่ในสถานที่ดีก็ทำให้จิตใจของเราเบิกบาน ไปสู่โรมณียสถานไปสู่วัดป่าของพระสุปฏิปันโนก็ทำให้จิตใจของเราเบิกบานอย่างนี้ เราก็ได้ทำให้เราได้สร้างกรรมดีต่อไปเขาเรียกว่า เสวยผลเดี๋ยวนี้แล้วจะไปที่ใดก็ไปตามบุญทำกรรมแต่งไปตามบุญที่เราได้ทำไว้ไปตามกรรมที่มันแต่งเติมให้แก่เราที่เราทำในปัจจุบันนี้ ใครสั่งสมบุญบารมีไว้มากก็ไปสู่ภพภูมิที่ดี อย่างน้อยที่สุดก็ไปสู่สวรรค์ ทีนี้ถ้าหากได้บำเพ็ญภาวนาปฏิบัติธรรม ถึงขั้นฌานถึงขั้นสมาธิ แล้วก็ถึงขั้นจิตมันสงบถึงเป็นฌานก็ไปสู่พรหม หรือใครไม่ปรารถนาพรหมอยากไปอยู่ในสวรรค์ก็เป็นไปได้ แต่มันไปเสวยผม ดังนั้นจึงเรียกว่ามนุษย์เกิดมา เพราะกรรม เกิดมาแล้วทำอะไรก็เสวยผลแล้วก็สร้างกรรม แล้วจะไปที่ไหนไปสู่กรรมที่เราได้กระทำไว้มันก็เวียนว่ายตายเกิดเป็นวัฏจักรเขาเรียกวัฏฏะวน คือมันมีกิเลส มีกิเลสมีอารมณ์อยู่ในจิต เมื่อมีอารมณ์อยู่ในจิต มันก็เป็นเหตุให้ทำกรรมเพราะมันเร้าใจเร้าที่จะให้เราได้ทำกรรมทำกรรมชั่วก็ไปอยู่ภพภูมิที่ชั่ว ทั่วภพภูมิที่ต่ำทำกรรมดีก็ไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วก็วิบากมันเกิดผลเมื่อเกิดวิบากมันก็เกิดอุปาทานยึดมั่นติดมั่นมันจึงก่อภพก่อชาติอยู่อย่างนี้นี่คือการเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ดังนั้นการที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยแสนประเสริฐแล้ว ไม่บ้าไม่ใบ้ไม่หนวกไม่บอดไม่เสียจริตไม่ผิดมนุษย์ เราสามารถที่จะบรรลุเป็น อริยบุคคลได้ในชาติปัจจุบันนี้แหละ มีความพร้อมมีกัลยาณมิตรมีกัลยาณธรรมที่ดีแล้วสามารถที่จะทำได้ อันนี้เป็นผลหนึ่งเนี่ยนะเนี่ยการเกิดการเกิดมาเป็นมนุษย์ในยุคนี้ และยุคเทคโนโลยีมันก้าวหน้าอย่างนี้ หูทิพตาทิพเจโตปริยญาณอิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆมีเกิดขึ้นให้เราได้เห็นอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ เราสามารถที่จะนำมาศึกษาได้ ให้เกิดผลแก่เราได้ดังนั้น การที่เราจะสร้างกรรมดีนะ เราจะต้อง ทำตัวของเราก็คือ คุณงามความดีที่ดีที่สุดคือคือการปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมตามธรรมะคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ธรรมะของพระพุทธเจ้ามีอยู่สามขั้นตอนหนึ่งปริยัติสองปฏิบัติสามปฏิเวท ปริยัติต้องศึกษาทรงตำจำให้รู้ให้เข้าใจ แล้วก็ปฏิบัติก็ปฏิบัติตามธรรมะเหล่านั้นผลมันก็จะเกิดขึ้นผลเกิดขึ้นเป็นปฏิเวเป็นปฏิเวทธรรม เนี่ยมันจะเกิดผลอย่างเรามานั่งสมาธิมาปฏิบัติธรรมมากำหนดลมหายใจเข้าออกเนี่ยแล้วฝึกสติ ฝึกสติของเราให้ตั้งมั่นฝึกสติของเราให้มั่นคงแล้วสตินั้นก็จะคงที่ เมื่อสติตั้งมั่นมั่นคงและคงที่แล้วจิตก็ตั้งมั่นมั่นคงและคงที่เช่นเดียวกันสติเป็นอย่างไรจิตมันก็เป็นไปตามอย่างนั้นเพราะว่า สติเป็นอาการมาจากจิต ทีนี้เมื่อเมื่อเราทำอย่างนี้เรียกว่าปลุกจิต เขาเรียกปลุกจิตเร้าจิตปลุกจิตให้ตื่น จิตจิตตื่นก็คือไม่ประมาทมีสติตลอดเวลาสัมปชัญญะความรู้ตัวมันก็เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเรียกว่าปลุกจิต เมื่อเราปลุกจิตแล้ว ก็ผลิตปัญญาผลิตปัญญาคือความคิด ความคิดอ่านในขณะที่เรากำลังกำหนดลมหายใจเข้ากำหนดลมหายใจออกจนกระทั่งจิตของเรานิ่งจิตของเราสงบนั่นนะ มันก็จะเกิดปัญญาขึ้นมาแล้วก็พิจารณาอย่างนั้นในสายของครูบาอาจารย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งของหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นท่านจะพิจารณาสังขารร่างกายตั้งแต่ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับ ไตปอดเหล่านี้เป็นต้น ก็เพื่อ ให้มันเกิด ว่าร่างกายของเรานี้สักแต่ว่าร่างกายสักแต่ว่าธาตุมันประกอบกัน ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเรายังไม่รู้ก็สร้างมโนภาพขึ้นมา สร้างความนึกคิดต่างๆขึ้นว่าว่ามันมีกลิ่นเหม็นมันไม่จีรังยั่งยืนมันสกปรกไม่สะอาดอย่างนี้มันก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนี่เรียกว่าผลิตปัญญา เมื่อเราเมื่อเราปลุกจิตแล้วก็ผลิตปัญญาของเราได้แล้ว ต่อแต่นั้น ก็ พัฒนาศักยภาพ พัฒนาศักยภาพนี้ต้องใช้ความเพียร วิริยะต้องนำมาใช้แล้วทีนะ ก็ เราต้องอดทน ทนนั่งมันถึงจะนั่งทนอดทนไว้นี่คือวิริยะเกิดขึ้นเนี่ยเขาเรียกพัฒนาศักยภาพเมื่อพัฒนาศักยภาพมีสติ มีสมาธิ มีปัญญา พัฒนาวิริยะบารมีของเราก็จะเกิดปัญญาอินทรีย์ห้าก็จะตามมาแล้วตอนนั้นเราก็บ่มอินทรีย์ของเราให้แก่โดยกาล ผลที่สุดคุณธรรมก็จะเกิดขึ้นแก่เราก็เป็นเหตุให้เรานั้น พัฒนาศักยภาพ มันก็ทำให้เราเห็นเงื่อนไขว่าโอ้อุปทานมันยึดมั่นถือมั่นอยู่นี้มันก็มองเห็นก็มองเห็นที่จะละกิเลสจะละความโลภโกรธหลงที่มันอุปที่ความยึดมั่นถือมั่นอยู่นั้น มันก็กำลาบกิเลส ด้วยสมุจเฉทประหารได้ มันก็ค่อยๆจะรู้ไปเพราะสร้างปัญญาให้เกิดขึ้นคือผลิตปัญญานั่นเอง ทีนี้เมื่อเข้าไปถึงจุดนั้น แสงอริยมรรคแสงอริยผลก็ปรากฏแก่บุคคลนั้น เมื่อแสงอริยมรรคอริยผลเกิดขึ้นแล้วก็เป็นเหตุให้ บันดาล ความสุขนิรันดร์เกิดขึ้น เมื่อบันดาลความสุขนิรันดร์ก็เห็นหนทางที่จะเดินทางทางไปสู่ความหลุดพ้น ก็ไม่หันกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก ดังนั้นคำง่ายๆก็คือหนึ่งปลุกจิต สองผลิตปัญญาสามพัฒนาศักยภาพ สี่กำราบกิเลสด้วยสมุจเฉทประหาร ห้าบันดาลความสุข นิรันดร์ หกไม่หันกลับมาเวียนว่ายตายเกิดหกคำนี้ ขึ้นอยู่กับการฝึก เพราะฉะนั้น คนเราเกิดมาเราก็ต้องสั่งสมบุญบารมี ต้อง คิดเสมอว่าเกิดมา เราก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดตราบใดเรายังจับตัวอุปทานของเรายังไม่เห็นเงื่อนไขไม่เห็นเงื่อน อุปทานที่มันซ่อนไว้ไว้ให้เราเวียนว่ายตายเกิดอยู่นี้เราก็ต้องเวียนว่ายตายเกิด แต่เราทำกรรมดีไว้ก็ไปสู่ภพภูมิที่ดีอย่างนั้น นี่แหละเมื่อเราอยู่ในโลกของมนุษย์อันนี้ เราก็จะต้อง ทำตนเองให้เป็นประโยชน์ ของสังคม ดังนั้น ในวาระ เหล่านี้ ทั้งโลกมันมีภาวะความร้อนเกิดขึ้น ใครๆก็เป็นห่วงถึงภาวะโลกโลกร้อน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าพระองค์สร้างป่า สร้างน้ำไอ้ทำน้ำให้มันพอเพียงแล้วก็สร้างป่าให้แก่ชุมชนที่เรียกว่าศาสตร์พระราชา หรือเศรษฐกิจพอเพียงพึ่งตนเองซึ่งเอาไปเอาไปจากหลักธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเรื่องการสันตุถิหรือก็ความพอเพียง พอเพียงที่เราที่มีอยู่ไม่โลดโผนไม่โจรทะยานไม่โลภจนเกินเหตุแล้วก็จะทำความพอเพียงของตัวเองให้มีความสุข ก็คือการสร้างป่า สร้างป่าในชุมชนสร้างป่าในที่ต่างๆทุกคนมีจิตสำนึกในการสร้างป่า ก็สร้างปลูกไม้ยืนต้นบ้างอะไรบ้างตามวัด คือโครงการอันนี้ พวกเราก็เคยจะทำโครงการเขาเรียกว่า ตั้งกำลังจะจัดตั้งมูลนิธิสร้างป่าสร้างธรรม ตามปฏิปทาหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น เนี่ยเราเรามีโครงการที่จะทำอยู่เราก็จะออกไปใน ในที่ต่างๆให้ท่านได้รับทราบเพื่อที่พวกเราจะร่วมกันได้สร้างป่าสร้างธรรมการสร้างป่านี่ก็ป่าชุมชนป่าวัดป่าลมมณียสถานวัดของครูบาอาจารย์ในสายหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นหรือวัดต่างๆทั่วประเทศของเรานี้เราต้องให้มีป่า ให้มีป่าเป็นที่เป็นรมณียสถานแล้วก็ป่าชุมชนบ้าง ทีนี้ส่วนสร้างธรรม เราจะนำประวัติของครูบาอาจารย์ปฏิปทาธรรมะเกร็ดความรู้เกร็ดธรรมะที่ครูบาอาจารย์ได้สอนสั่ง มาเล่าแล้วก็มาประยุกต์ ให้คนในยุคปัจจุบันของเรานั้นได้เรียนรู้โดยภาษาง่ายๆแล้วถือปฏิบัติตามได้ อย่างในสายของหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น ซึ่ง มีไปทั่วไปทั้งในและนอกประเทศที่เราเห็นอยู่นี้ให้มันถูกต้องแล้วง่ายกับจริตนิสัยของเราที่จะถือปฏิบัติได้ นี่เราก็จะสร้างขึ้นอย่างนี้ให้ท่านทั้งหลายได้ทราบกันทั่วไป ดังนั้น ท่านทั้งหลาย ในวันนี้ ก็ใกล้จะสิ้น เดือนมีนาจะเริ่มเดือนเมษาก็เป็นภาวะเข้าสู่ฤดูร้อน พายุ แล้วก็ฝนฟ้าคะนองลูกเห็บมันก็จะตกในที่ต่างๆเขาเรียกพาเขาเรียกว่าฤดู ฤดูพายุร้อนมันก็จะเกิดขึ้นก็พวกเราต้องระวัง อย่าประมาท ทีนี้ในสายของครูบาอาจารย์เนี่ยเออเรื่องแรงอธิษฐานนี่ก็น่าอัศจรรย์ ภาวะมันเกิดพายุขึ้นมา เราก็ต้องอธิษฐานจิตขอให้สถานนี้สถานนี้จงปลอดภัย อย่าได้มีอันตรายจากภัยธรรมชาติเข้ามารบกวน ก็นั่งตั้งจิตอธิษฐานระลึกถึงคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เรียกว่าพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพปุญญานุภาพและเทวตานุภาพตลอดจนบารมีธรรมและคุณธรรมของบุรพาจารย์ทั้งหลายมีหลวงปู่ทวดหลวงปู่โตเจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฟั่นท่านพ่อลีเหล่านี้เป็นต้น ระลึกถึงบารมีธรรมและคุณธรรมของบุรพาจารย์ขจัดปัดเป่า พายุต่างๆหรือภัยธรรมชาตินี่ก็ให้มาลายไปอย่าเข้ามาอยู่ใกล้ บริเวณเหล่านี้เหล่าเทพเทวาที่เขามีศักยภาพและอานุภาพของเทวดาที่ได้รับบุญกุศลจากพวกเราที่ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เทวดาเหล่านั้นก็เพิกเฉยเพิกออกไปได้ ตามกำลังของความเป็นทิพย์ของเขานั้นเพราะภัยธรรมชาติเหล่านี้มันอยู่กับภายใต้กฎเกณฑ์ของของภาวะ ของภาวะธรรมชาติ แล้วก็ทีนี้อานุภาพเหล่านี้ก็มาจากธรรมชาติเช่นเดียวกันก็เป็นไปได้แรงอธิษฐานนี่ก็สำคัญเพราะในอธิษฐานธรรม แล้วก็สร้างบุญญาฤทธิ์ แล้วก็สร้างสมาธิให้เกิดขึ้นในดวงจิตผลิตปัญญาให้แก่กล้าเดี๋ยวเดียวมันสามารถที่จะทำได้ในดวงจิตของเราขอให้เราเข้าใจ เพราะฉะนั้น ในวาระ นี้ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญ แม้โรคภัยไข้เจ็บที่กำลังระบาดอยู่นี้ก็อย่ามาก้ำกายด้วยอำนาจแห่งพระพุทธด้วยอำนาจแห่งพระธรรมด้วยอำนาจแห่งพระอริยสงฆ์ด้วยอำนาจแห่งบุญ ด้วยอำนาจด้วยอำนาจแห่งเทวดาที่ได้รับบุญกุศลจากพวกเราไปแล้วเขาก็จะเกื้อกูลแก่พวกเรา ให้เรานั้นปลอดภัยจาก ภาวะโรคที่มันระบาดอยู่ไปทั่วโลก ทุกวันนี้มันไม่ใช่มีแต่เฉพาะปัจจุบันนี้ในครั้งพุทธกาลเมื่อ สองพัน กว่าปีก็เคยมีมาแล้ว แล้วก็เมื่อร้อยปีก่อนก็เคยมีมาแล้วมันก็ระงับไป ลักษณะนี้ดังนั้น บุญบารมีทั้งหลายที่ได้ประกอบกันทำแล้วจงเป็นพลวะปัจจัยเสริมส่งให้ทุกท่านนั้น จงตลอดปลอดภัยมีความสุขความเจริญตามอัตภาพด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมด้วยลาภแห่งพระอริยสงฆ์จงดลบันดาลให้ผู้ฟังทั้งหลายมีความสุขความเจริญตลอดกาลนานเทอญ